ตัวนี้สำคัญนิดนึงต้องบอกว่าปีนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นตัวสำคัญมากๆก็คือตัวกองทุนไทย อี เอส จี หรือกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนสิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีเนี่ยโดยทั่วไปของ ที อี เอส จี ถ้าเป็นปีที่แล้วเนี่ยเขาจะให้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทแต่ในช่วงพิเศษแบบนี้ครับทุกคนครับหกเจ็ด หกแปด หกเก้าครับสามปีนี้ครับจะสามารถใช้สิทธิ์ได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้สูงสุดไม่เกิน สามแสน บาทอันนี้คือสิทธิประโยชน์แรกที่เพิ่มขึ้นมายังไม่พอครับก่อนหน้านี้ ที อี เอส จี หรือกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนตรงนี้นะครับเขาบอกว่าต้องถือครองอย่างน้อยแปดปีแต่พิเศษเหมือนกันครับสามปีนี้เหมือนเดิมครับหก เจ็ด หก แปด หก เก้าลดเวลาการถือครองลงครับถือครองครบห้าปีเต็มก็พอแล้วอ่ะจะเห็นว่าเฮ้ยมันก็น่าสนใจเหมือนกันนะถ้ามีเงินนะพูดง่ายๆเลยคือถ้ามีเงินก็ก็น่าสนใจเพราะว่ามันอาจจะเป็นตัวที่เฮ้ยกระตุ้นให้ใครหลายคนอยากจะลดหย่อนภาษีแต่เรายังไม่พูดแบบนั้นครับเวลาจะพูดเรื่องของการลดหย่อนภาษีในกลุ่มนี้เนี่ยมันจะอาจจะเป็นกลุ่มที่ดูแล้วมีข้อดีและมีข้อน่าสนใจมากกว่ากลุ่มอื่นๆเพราะว่ามันเป็นการเก็บเงินเพื่อให้เราสอดคล้องกับเป้าหมายการเงินอันนี้ก็แล้วแต่คนจะปรับหรือว่าเลือกให้เหมาะกับตัวเอง